ปากน้ำโพ สุโขดังเมืองสวรรค์ ปิงวังยมนานสายทานประสานเชื่อมโยง นครสวรรค์ ดินแดนสุขสันต์มั่นคงรวมเจ้าพระยาไหล ลงไหลส่งเลี้ยงคนทั่วเมืองชื่อเมืองสีแคว งามแท้มีแห่มังกร น้ำบึงกระชอน อุทยานพักผ่อนลือเรื่อง บึงบอระเพ็ดทั่วเขตของน้ำงามเมืองมีปลารสเด็ดลือเรื่อง มีศาลหลักเมืองน้ำชัย หลวงพ่อ ศรีสวรรค์นั้นท่านศักดิ์สิทธิ์ ผู้เหมือ้นสถิต
โอ ท่าน วางไปเลยของ
มากับลูก
ฟังรอไปเลย
ฉันมาก่อน
หืม
ไม่นักเลงแล้ว ทำไมลูกทำมาหากินเลยมาไม่ได้เนี่ย
ได้เลยอาจารย์ วันครูปีนี้ไม่ได้ไปกราบอาจารย์นะเนี่ย
จ้า
มันท่องเทศ
อันนี้จำไม่ได้
แพงอ่ะ
นี่พอดีคนหรือเปล่า
เนี่ยรุ่น
นะระเบียบอ่ะมันบอกว่าที่ได้38แล้วเนี่ยเงินเดือนมันเลยนะไม่ตันนะมันกินเงิน
เฮ้ยบันทึกแต่ภาพมันไม่ได้ชื่อที่อยู่ต้องบันทึกลงแผ่นเลย
ได้ได้ได้
นะ บ้าง ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันไม่จบเพราะมัน3 ปีไม่เอาไม่เอาไม่เล่นด้วยเพราะว่า ยาย
แขกตกเลยเจอออยแขกตกเลย
อันนี้ก็คนรุ่นใหม่ มีเฟซบุ๊กด้วยมีเฟซบุ๊กด้วยเฟซบุ๊กอีก ฉันน่ะมีแต่ฉันจำไม่ได้
จำรหัสไม่ได้ เขาก็ขออีเมลเราแต่ว่ารหัสใหม่
เหรอแม่ไม่เป็นอะไอ้
หลังก็ รหัสเราเลยรหัสเบอร์โทรศัพท์เราเลยง่ายดี
เลยแต่จำ
รหัสเบอร์โทรศัพท์มาเลยง่าย หลังก็ชื่อสามีจำง่าย
เนาะเออใช่ใช่ใช่คือ ไม่ค่อยจะนึกว่าเวลาเปิดว่ามันจะคอยแอบเปิดวะ แป้นแก้ว เทศบาลวัดไซเหนือ นี่ก็ไม่มีเมลพวกคนโบราณ
กลัวเขาไม่ครบมารุ่นเดียวกัน
ฮะ
กลัวเขาไม่ครบ
ยานรงกรชื่นกินบ้านอุดมธัญญาปากฟ้า นี่ก็
ไม่มีเมลครับ
ไม่มี วันชัยสีชมพู นี่มีเมล
ไม่บอกคนรุ่นใหม่อะไม่บอกเป็นคนรุ่นใหม่
เฉลิมศักดิ์ศรีเดชคนรุ่นใหม่ ลูกเขาเก่งมาก ลูกเขาสามารถทำวิจัยได้อะไรได้นะทั้งที่จบปีไหนว่าปริญญาตรีเนาะ ใช่ไหมตรีหรือโท
จบโต
เก่งลูกเขาเก่งเรื่องวิจัย
บอกเมลเมอร์นี่ลูกทำนั่นไง
เก่งมาก ไอ้ที่จบปริญญาโทเนี่ยพ่อจบปริญญาโทเนี่ยลูก เป็นตัวช่วย ลูกเขาเก่งเฉลิมศักดิ์ศรีเดชบ้านชุมชนบ้านคลองเทียนเนาะ น้องกดออกแบบประยุกต์ศิลป์รุ่น ไอ้เนี่ยมันก็ไม่ใส่เมลมาด้วยมีเมลตัวเลข
แก
เฟซบุ๊กก็ต้องใส่ก็มันไม่ใส่เนี่ยมันแก่
เพื่อนกัน
สุริยาบัวพันธ์ นี่นะ อันนี้ก็ไม่มีเมล เนี่ยอันนี้รุ่นสองแต่ไม่มี
รุ่นสองมี 53
เอ็มออน เอ็มออนนี่ท่านเวลานึกถึงเอ็มออนนะจะนึกถึงรุ่นสอง
นี่รุ่นสองเหรอ รุ่นสองรุ่นเดียวกับผมแต่ผมไปปวสเขาปริญญาตรีใช่แต่ผมไม่รู้ว่าผมรุ่นอะไร
แต่แกทำไมจำเขาได้อะ
เขา จะจบรุ่นเดียวกับพี่ป๋องใช่ไหม
ไม่
ไอ้ป๋องรุ่นหนึ่ง
ใช่เลยรุ่นพี่
อ๋อป๋องรุ่นพี่ใช่ไหม
ไอ้ป๋องรุ่นหนึ่ง
ไม่ใช่ที่พี่ป๋องมันเรียนปวช
ไทยธานี
แล้วในนั้นมันบอกว่ารุ่นไหนผมก็ไม่รู้ว่ารุ่นไหน
เป็นผอ. คนหนึ่งเป็นหน่วย ตรวจสอบภายใน
เขาบอกแจก
นี่ก็ไม่มี
มีค่ะอาร์ตกับเลิฟแอดฮอตเมล
ไม่ต้องอาศัยของลูกหรือว่าของตัวเองสิของตัวเอง
เปิดทีไรตัวเองไม่มีเวลาเข้าสักที
สวัสดิ์เจริญขำ คือสมใจเจริญขำ พวกนี้ก็ไม่มีเนี่ย
มีแต่
ร้านหนังสือพิมพ์ร้านหนังสือพิมพ์นะลงพิมพ์
ไม่จดมีไม่จด
ไม่แจกไม่แจก
เนี่ย
ไม่จดไม่ได้เดี๋ยวไปในเมลว่าไม่มีอะไรอ่ะในเมลไม่มีอะไร
ก็เปิดฟังข่าวไง
โอ้โห
เขาติดต่อกันเอาข่าว
อี นิติกรนครสวรรค์ เมลอ่ะ แล้วก็ hotmail.com
เสริมศรี เสริมศรีจันเพน อ่านของเก่าสิจะได้คุ้นหู ประท้วงเลยไม่ยอมอ่านของใหม่เพราะแฟนเข้ามา อันนี้ก็ไม่มีแมววิทยาลัยอาชีพนะ
รายการอาชีพนครสวรรค์
วิทยาลัยการอาชีพนครสวรรค์เฮ้ยมันอยู่แค่นี้แหละฉันไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
จริงๆครับ
ฉันไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยผมพาเด็ก ไปเรียนแล้วผมเจอผมจะจำคุณได้เลยเนี่ย
เหรอ
ผมว่าต้องเจอนะไม่จำไม่ได้อะ
น่ะ
อยู่ในบ้านพักเลยค่ะ
อ๋อ
เออ เฮ้ย
นี้ค้าขายอยู่ก็ขายพวกสมุนด้วยค่ะ
เฮ้ย เบอร์ฉันมีนะ เบอร์ฉันมี วันคดีปานทับทิมอันนี้ออกแบบประยุกต์ศิลป์รุ่นหนึ่ง เนี่ย รุ่นหนึ่งเลยนะ สุวัฒน์บุญยิ้มนี่ก็รุ่นหนึ่งออกแบบประยุกต์ศิลป์
ลองคิดดู
ลูกสุวิทย์นี่รุ่น
ตั้งแต่รุ่น 10ยันรุ่นเนี่ยยันรุ่นนะรุ่น10นั่นเนี่ย
อะไรวะ รุ่นสุวิทย์มันรุ่นอะไรวะ
พูดง่ายๆสอนตั้งแต่พ่อยันลูก
ไอ้ น็อตน่ะ
ใช่
แขกมาแขกมา
ยืดถ่ายหน่อยได้ไหมยืดถ่ายหน่อย
ถ่ายไม่เป็น
ใช่
กดตรงไหนอะ
ในตัวนี้น่า
โอ้ ตาไม่ถึงตาไม่ดี
กล้องอยู่นี่นะครับกล้องทางด้านนี้
ขออภัย รอดไปก่อน ยังไม่หมดรอดนะ ดียมไม่อ๋อยมา
กล้อง นี้เลยใช่ไหม
แล้วก็กดเจอกดเป็น
นี่ไง ให้พี่ก็ถ่าย
ไม่เห็นหน้า
กล้องเขาจะให้กล้องโน้นไปแล้ว เดี๋ยวขออีกมุมนึงครับหัน อย่างนั้นครับอย่างนั้น
อะไรนะ1 2 3
โอเคครับ
ติดแค่นี้หน่อยเนี่ย
หมดยังครับ
อาจารย์พี่ยา
มันมีอาจารย์สมหวังก่อนท่านผอ.สมหวัง
เดี๋ยวแป๊บ ช้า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 พี่
หันนิดนึงยืนนิดนึงท่านยืนใกล้นิด โอเคครับ เดี๋ยวช่วยมอบแทนให้หน่อยก็มีเขาฝากมานะครูนาตยา จากอุทัยธานีครับสองอย่างนะหนักหน่อย <laughs> ขอบคุณ ส่งมาแต่เขาติดธุระ
1 2
อ้วนแต่ขับรถไม่ได้
โอเคเนี่ยแจ๋วเลย
หมดยังครับ คุณครูมารี
อ๋อขอบคุณค่ะ
มองกล้องหน่อยครับยืน
โอ้จับไม่ทันนะ โอเค
อาจารย์คู่ฝันยืนคู่กันก่อนค่ะอาจารย์คู่ฝัน อาจารย์วิยา
อาจารย์วิยา
หนึ่งสองสาม ครับ
ห้ามถ่ายมุม
เอา
เริ่มจริงอ่ะ เดี๋ยวนี้นะ
ครับก็
40
ก่อนอื่นก็ขอ ขอบคุณ พวกเราทุกคนที่ได้มากันในวันนี้ ซึ่งปีนี้ก็คิดว่าพวกเรามากัน เยอะ อาจจะมากกว่า ปีที่ผ่านมา ที่จริงไงงานอย่างเงี้ยนะครับ โดยเฉพาะอย่างพวกรุ่นหนึ่ง นะตั้งแต่สมัยปศ0นะครับแล้วก็มา ปริญญาตรีรุ่นแรกศิลปศึกษาเนี่ย ก็จัดงานกันมาอย่างนี้ตลอด ทุกปี เกือบทุกปีนะฮะบางปีก็ติดภารกิจกันบ้าง ก็อาจจะไม่ได้มา พบหน้าพบตากันแต่ปีนี้รู้สึกยินดีมากที่พวกเรามากันเยอะ นะครับและทุกคนก็ ต่างก็ไปทำหน้าที่ของตัวเองได้ ดี สมกับที่ได้ ฝึกฝนกันมา ซึ่งปัจจุบันนี้ก็อะไรล่ะ อายุแต่ละคนก็ เยอะๆกันแล้ว นะบางคนเนี่ย
เขียนเกษียณเนี่ย
ไม่เจอกันมาเป็นเท่าไหร่30 ปี นะครับ คิดดูซิว่ามันนานขนาดไหนคือถ้าไปเจอข้างนอก เดินสวนเนี่ยบางทีจำไม่ได้
ไม่ไปนะ
นะครับ ก็เป็นที่ยินดีที่พวกเราเนี่ยมาเจอกันแล้วก็ ในแต่ละรุ่นแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะได้รู้จักกันดียิ่งขึ้นไม่งั้นก็ได้ยินแต่เสียงหรือจำแต่ชื่อแต่พอเจอตัวจริงก็จำไม่ได้ นะฮะ ก็ขอขอบคุณทุกคน โอกาสนี้นะครับอย่างปีนี้ ครูเองก็64เต็มย่าง65ก็แป๊บก็แป๊บ นะครับ ก็ อะไรบางคนเนี่ยยังไม่ใช่เอกเรานะเอกอื่น ที่จริงจะว่าไปแล้ว อย่างอาจารย์ อะไรนะที่ เป็น พอรัดยาวแต่ก่อนเนี่ย ไอ้ เรียนรัดยาว อาจารย์ หัวหน้าเขต นัทจะมานัด
อ๋อเป็นผู้ช่วยผู้
ผู้ช่วย
หัวหน้าการประถมครับ
หัวหน้าการ นั่นก็ลูกศิษย์เหมือนกันรุ่นแรกปริญญาตรี แต่เราตอนนั้นไปสอนอยู่เอกสังคมด้วยก็จบเอกสังคม ก็บอกว่าเกษียณพร้อมกัน ตอนนั้นเกษียณพร้อมกัน ก็ยังงงเว้ย ลูกศิษย์กับอาจารย์เอ้ยไปด้วยกันเลยไงเนี่ย นะ ก็ยินดีนะคือคิดว่าต่อไปพวกเราก็ ยังมีความผูกพันกันอยู่ นะครับก็คิดว่าปีต่อๆไปก็อาจจะเจอกันนะถ้ามีใครมีเวลาว่าง สุดท้ายนี้ครูก็ขอขอบคุณและก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้ พวกเราทุกคน ประสบความสำเร็จในชีวิตครอบครัวชีวิตการงาน มี ความสำเร็จ นะไปถึงลูกหลานต่อๆไปด้วยขอขอบคุณครับ
สาธุ
ไม่ใช่ของพี่ เดี๋ยวก็
อ่ะ
องค์โน้นนะขลังนะองค์โน้นนะ
แน่นพอดี
บอกเพื่อนเพื่อนพี่ๆบอกว่าวันที่20อ่ะอาจารย์วันเกิดอาจารย์นะอาจารย์ไปวันนี้ที่อะไรวันที่อะไรพอ20มันตรงกับวันพุธอ่ะบอกก่อนเลยได้มาด้วยกันนะ
พุธ พฤหัสศุกร์เสาร์20 21 22 23
ประมาณนั้นแหละ
23 24เดี๋ยวนัดเลยเอาให้นัดไปเลยถ้าจะจัดนะ
หรือมา เจอกัน
ที่จริงเจอที่นี่ก็ดี
ก็ได้ ต้องเดี๋ยวที่วินัยก็
ได้ครับได้ ใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศเป็นกลางคืนก็บอกนะ
คือไม่เอา
กลางคืนไม่เอา กลับบ้านยากใช่ไหม
มา
เอาไปเอาพระนับจำนวนคนหมดละ จ้ะ เฮ้ยแล้วกับข้าวยังกินกันไม่หมดเลยนะเนี่ย
พี่นายสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับโชคดีครับโชคดีครับ โชคดีครับ
ทางบ้านนะคะ
ได้กลับกรุงเทพเลยเปล่าวันนี้ เพราะมันจะเหนื่อย ตอนนั้นปีใหม่ เปิดไหมเปิดไหมเฮ้ยเอามือวางเร็ว
เปลี่ยนนมารีมานั่ง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนหาฉันไปคนนึง
ส่งได้ตอนกลับบ้านนะเฮ้ย
เก็บให้ดีๆนะมึง ขอบคุณลูก